สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะ วันนี้สิจะพามาชมนะคะ รถ 4 ประตูนะคะ XLT นะคะเกียร์ออโต้ราคา 902,000 บาท เป็นรถพี่อนุกูลนะคะ ยกด้วยนะคะหน้า 3 หลัง 2 นะคะ แล้วก็ใส่แม็กนะสวยๆนะคะ พร้อมกับชุดเหล็กทั้งคัน เดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านบนนะคะใส่เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ บานใหญ่เท่าฝากระโปรงเลยนะคะทำเป็นสีดำนะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัด texture เป็นดำด้านนะคะ ทรงสกู๊ปเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็มีสีแดงนะคะ แซมเพื่อให้ข้างหน้าเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ม้านั่นเองค่ะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ จะใส่เป็นกระจังหน้าทรงของ Raptor ค่ะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ Ford FORD นะคะ สีดำตัดเฉดขอบสีแดงค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ด้วยไฟ F Sport แนวยาวนะคะ 3 จุดสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ตัวกันชนด้านหน้านะคะ ใส่เป็นกันชนของ Hamer นะคะ เป็นแบรนด์ยอดฮิตเลยนะคะตัวหนังสือคำว่า Hamer สีแดงนะคะ แล้วก็มีห่วงแดงด้วยนะคะโอเมก้าซ้ายขวานะคะสองฝั่ง แล้วก็ไฟ double light 2ดวงนะคะ มีไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกในตัวนะคะ ส่วนด้านใต้ท้องเครื่องเนี่ย มีกันกระแทกให้ด้วยนะคะ แล้วก็พ่นเป็นสีแดงสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เรามาดูที่ตัวไฟหน้ากันบ้างนะคะ ตัวไฟหน้าตัวนี้ใส่อัปเกรดเป็นไฟหน้าเต็มระบบเลยนะคะ มีทั้งตัวไฟขีด 3 ขีดนะคะ ตัว daytime ไฟวิ่งนะคะ วงแหวนครอบแก้ว LED นะ คันนี้ใส่เป็นตาฟ้านั่นเองค่ะ นี่ข้างหน้าว่าสวยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ใส่เป็นคิ้วล้อออฟโรด 6 นิ้วมีหมุดนะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการยกมาด้วยนะคะ ยกมาหน้า 3 หลัง 2 นะคะ ในเซ็ตยก Profender นะคะ เปลี่ยนทั้งโช้คนะคะ Profender แล้วก็ปีกนกปรับองศานะคะของ Profender นั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้ใส่เป็นแม็กขอบ 20 นะคะลาย Oasis นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นลายสีดำนะคะ ตัดขีดเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ จับคู่กับตัวยางโอตานินะคะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ 33คูณ10.5 นะคะ R20 นั่นเองค่ะ วิ่งนะคะเป็นยาง all terrain นะคะวิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดแล้วก็ on-road ก็ตามค่ะ ตัวครอบแก้มนะคะ 2.2 นะคะ เกียร์ 6 speed ตัวนี้ก็ใส่เซ็ตครอบให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกด้วยนะคะ ส่วนเบ้ารองมือคิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคาก็ติดเสริมหล่อให้แล้วนะ ทีนี้เรามาดูตัวสติกเกอร์ด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าถ้า request เองเลยนะคะ ว่าอยากได้สไตล์แบบรถ Raptor X เลยนะคะ ก็ไม่พลาดนะคะ เราก็สั่งติดตั้งให้นะคะ มีทั้งคำว่า Raptor นะคะ Raptor X นะคะ แล้วก็แนวสติกเกอร์คาดข้างตัวรถนะคะ แล้วก็4x4ด้านท้ายอันนี้ก็ติดเสริมหล่อให้แล้วนะคะ ส่วนบันไดข้างนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวสิจะพามาชมนะคะ ถอดบันไดเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของบันไดข้างนะของ TWI นั่นเองค่ะ ทรงนี้เลยนะคะ มีทั้งตัวไฟ LED ด้วย เวลาเปิดประตูก็จะมีไฟ LED ตรงบันไดเลยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ สลับเป็นสีตัวพื้นเหยียบเนี่ยสีแดงนะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ แล้วก็คันนี้ติด sport bar นะคะของรถ Wildtrak เพิ่มมาให้ด้วยค่ะนี่เลยเป็น sport bar นะคะงานเป็น sport bar นะคะงานแท้เลยนะของรถ Wildtrak นะคะตัวนี้นะถอดของรถ Wildtrak มาใส่เลยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะก็ทำการอัปเกรดเพิ่มนะคะถอดบล็อกเดิมออกนะคะของตัวไฟท้ายเดิมออกทั้งหมดแล้วก็ใส่ในส่วนของไฟท้ายนะคะ Taurus V5 นะคะทรงของ Taurus V5 นะคะลายปีกผีเสื้อนั่นเองค่ะจะมีไฟเบรกลายเส้นสวยๆแบบนี้พร้อมกับตัววิ่ง ปีกผีเสื้อนะคะด้านข้างนะคะส่วนฝาครอบท้ายกระบะนะคะก็ใส่แบบเว้าโลโก้นะคะเป็นพื้นดำด้านนะคะตัวหนังสือ Ford FOD สีดำนะคะตัดขอบสีแดงค่ะแล้วก็กันชนท้ายก็ไม่พลาดนะคะใส่เป็นงานของ Hamer แบรนด์ยอดฮิตเหมือนกันนะคะรุ่น MX 202นะคะตัวนี้ built-in ติดตั้งเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีห่วงแดงโอเมก้าซ้ายขวา2ฝั่งเพจกันลื่นนะคะแล้วก็ไฟ2ป้ายทะเบียน2ฝั่งค่ะนี่เลยนะเรียกว่าคันนี้นะสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวสิจะพาไปชมรอบคันคันนี้นะคะไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถนะคะ4ประตู XLT นะที่แต่งยกหน้า3แล้วก็ใส่ชุด Hamer ทั้งคันแบบนี้นะคะ พี่ท่านไหนนะคะสนใจนะคะอยากแต่งสไตล์นี้อยากได้รถแบบนี้นะคะง่ายๆเลยนะทักเข้ามานะคะสอบถามสิได้นะคะได้ที่เพจฟอร์ดป้ายแดง by สิรินะคะหรือสายด่วนนะคะโทรตรงหาสินะคะได้ 083-516-9832 นะคะหรือ 065-453-2424 ค่ะสิริยินดีบริการนะคะถ้ารีวิวนี้ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านไหนนะคะก็กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้สิด้วยนะคะและกดติดตาม Subscribe สิด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะคะสำหรับรีวิวนี้สิขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ